ดีค่ะ ชื่อปอนะคะ ปอเคยเป็นผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกระยะที่2ค่ะ ตอนนั้นที่รักษาตัวปอรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ แล้วก็คุณหมอรักษาโดยการทำคีโมนะคะ ทั้งหมด 6 ครั้ง ใส่แร่ทั้งหมด 3 ครั้ง แล้วก็ทำการฉายแสงเนี่ยทั้งหมด 28 ครั้งค่ะ ในช่วงที่รักษาตัวเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 45 วันเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ปอหายมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ปอใช้อาหารเสริมไปเป็นตัวช่วยด้วยนะคะ ที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็สามารถรักษาได้ต่อเนื่องนะคะ จะใช้สินค้าของทางบริษัท B-Hip ค่ะ ทั้งหมด 5 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ ปอใช้เป็นตัว B Green ค่ะ ตัวนี้ B Green Plus เนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้ตอนที่ปอทำคีโมเนี่ยเราจะขับถ่ายเอาสารเคมีมันตกค้างออกทำให้ร่างกายของปอเนี่ยไม่เพลีย ทานแค่ครั้งละ1ซองนะคะ ในน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ตัวที่2ค่ะ ปอใช้เป็นตัวลิปดีค่ะ ลิปดีจะเป็นตัวช่วยที่ลดสารเคมีที่อยู่ในตับนะคะ แล้วก็ยังทำให้ระบบเลือดเราดีด้วยค่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวที่3ค่ะ ปอใช้เป็นตัว Purple Cap X ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปอทานครั้งละ2แคปซูลตอนก่อนนอน แล้วก็อีก2แคปซูลตอนเช้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยดูแลเรื่องของโรคมะเร็งโดยตรงเลยค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวค่ะ เป็นตัวมากิเอ็กค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะคะ ตอนที่ปอทำคีโมเนี่ย จะต้องให้ยาครั้งละประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะทุกคน ทำให้เส้นเลือดเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ แต่หลังจากที่ปอทานตัวนี้ไประบบไหลเวียนเลือดปอก็ดีขึ้น แล้วก็เส้นเลือดไม่แตกค่ะ ทุกคน แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นตัวที่ลืมไม่ได้เลย ก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้เกล็ดเลือดเราไม่ต่ำด้วยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตัวฟิวชั่นค่ะ ฟิวชั่นเนี่ยจะมี 3 รสชาตินะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นวานิลา ตัวที่2ก็จะเป็นตัวชาเขียวค่ะ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยก็คือเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ 3 ตัวนี้เวลาปอทานปอชงน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ทานแทนอาหารมื้อนั้นๆได้เลย แล้วก็ยังทำให้เกล็ดเลือดเราไม่มีปัญหาค่ะ ปอใช้สินค้า B-Hip ร่วมด้วยกับการรักษาที่โรงพยาบาล ตอนนี้ปอหายมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่สนใจอยากให้ดูแลสุขภาพ อาจทักสอบถามนะคะ ส่วนตัวได้เลย หรือทักที่ตัวแทนจำหน่ายของปอได้เลยทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ